สวัสดีครับ พอล่วงวัยไขข้อก็งอยาก จะลุกนั่งก็ลำบากทำไม่ไหว เดินแต่โน่นชนนี่อยู่ร่ำไป ทำอะไรก็เกะกะน่ารำคาญ มือไม้ก็อ่อนแรงแสดงผล หยิบจับหล่นจนระอาน่าสงสาร จะยืดเหยียดคราใดให้รำคาญ จะหอบหิ้วถือนานก็ปวดตึง หูเริ่มตึงตาเริ่มฟางทางเริ่มหม่น ทำอะไรก็ร้อนรนจนเครียดขึง ถ้าพลาดได้เมื่อไรได้ปันปึง ถึงกะนึงบ่นพร่ำเอาตามใจ เพราะล่วงวัยใจเลยร้อนเป็นวิถี ยากจะหาสิ่งดีๆที่ควรให้ ถูกไม่ต้องคอยจ้องแต่ถูกใจ <coughs> ให้อยู่ไกลถ้าขืนใกล้เป็นได้การ เมื่อล่วงวัยให้กินอยู่อย่างง่ายๆ <coughs> เพิ่มความกว้างแห่งจิตใจในสงสาร เพิ่มความรัก ความเมตตาและศีลทาน แต่อย่าได้เพิ่มสันดานทรชน เมื่อร่วงวัยสุดท้ายให้รับรู้ วันเวลาเพื่อการอยู่อย่างพูนผล จะต้องปรับเปลี่ยนอะไรในบัดดล ความวิตกความกังวลและตนเอง ครูเล็กลำปางวรรณกรออนไลน์ ไม่มีใครถูกใจใครไปทั้งหมด จงรักกันในข้อดี ให้อภัยในข้อเสียซึ่งกันและกันนะครับ